นี่ก็จะเข้าสู่ปี 2024 แล้วนะครับ แต่ท่านผู้ประกอบการหลายคนก็ยังงงอยู่เลยว่าน้ำมันที่รับเข้ามาใช้ในปั๊มของเราเนี่ยมันหายไปได้ยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ เราคือบริษัท PD Engineering ผู้นำอันดับหนึ่งด้านการจัดการน้ำมันสำหรับองค์กร และผู้ประกอบการน้ำมันแบบครบวงจร และตัวอุปกรณ์ที่เราได้นำมาให้ท่านได้ชมในคลิปนี้นะครับ มีชื่อว่า KOEO T-80 Unloading Flow Meter ก็คงจะเคยเห็นหน้าค่าตาไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันบ้างแล้วล่ะ ไม่ว่าจะทางเพจหรือว่าทางเว็บไซต์ของบริษัท PD Engineering แต่ว่าการใช้งานจริงของมันเป็นยังไง หลายคนยังไม่เคยเห็น ก็เลยรู้สึกกังวลใจว่า เอ๊ะ มันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ดังนั้นนะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดู การใช้งานณหน้างานจริงของอุปกรณ์ตัวนี้ครับ การใช้งานก็แสนจะง่ายๆนะครับ เมื่อรถส่งน้ำมันมาแล้วนะครับ ข้อต่อก็ต่อง่ายมาก มีให้เลือกด้วยนะครับ จะเป็น 3 นิ้ว 4 นิ้ว หรือ 6 นิ้ว ตามขนาดของรถส่งน้ำมันที่นำมาใช้นะครับ เมื่อยึดอุปกรณ์แน่นแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดวาล์วให้น้ำมันไหลผ่านได้เลย ระหว่างนี้ถ้าหากว่าเราได้เชื่อมต่อบลูทูธกับอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราไว้แล้วนะครับ เราจะดูตัวเลขของน้ำมันที่ไหลผ่านตัวอุปกรณ์เหล่านั้นก็ได้ หรือดูผ่านตัว flow meter ตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ชนิดน้ำมันที่ใช้ได้นะครับ ก็มีหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซลีน ดีเซล เคโรซีน เจ็ต หรืออื่นๆครับ ค่าความแม่นยำถือว่าสูงมากครับ สูงกว่าอุปกรณ์ทั่วไปเลย เพราะว่าตัวนี้มีถึง 3 ใบพัด 3 เซ็นเซอร์ แล้วก็ไม่ได้วัดเฉพาะปริมาณน้ำมันที่ไหลผ่านนะครับ วัดอุณหภูมิของน้ำมันด้วยทำให้เมื่อนำมาวิเคราะห์แล้วจะได้ค่าของปริมาณน้ำมันจริงที่ไหลผ่าน ตอนนี้เราก็รับน้ำมันมาครบทั้ง 5 ช่องแล้วนะครับ ก็ได้มาที่ปริมาณ 15,069 ลิตรนะครับ เอาละครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เรามาเชื่อมต่อบลูทูธจากอุปกรณ์ KOEO T-80 เข้ากับแท็บเล็ตของเราก่อนครับ เปิดแอปพลิเคชัน KOEO Connect อุปกรณ์ แล้วก็กด Export File นะครับ ตัวที่เป็นบันทึกเราสามารถส่งผ่านไลน์ได้นะครับ เป็นไฟล์ Excel หรือ PDF ก็ได้เช่นเดียวกัน เราจะเห็นนะครับว่ามีข้อมูลการรับน้ำมันของเรานะครับ ไม่ว่าจะวันเดือนปีเวลาที่รับเข้ามา ชนิดน้ำมัน อุณหภูมิ หรือจำนวนลิตรที่รับเข้ามาครับ ลูกค้าของเราทุกเจ้านะครับ ที่ได้ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าหมดปัญหาน้ำมันหาย น้ำมันหาย ดังนั้นคุณจะยังใช้ลูกดิ่งหรือการชั่งน้ำหนักน้ำมันอยู่อีกหรือครับ หลายเจ้าก็ใช้วิธีแบบนี้มาก่อน ซึ่งก็เจอแต่ปัญหาน้ำมันหาย น้ำมันหาย และเขาก็เปลี่ยนมาใช้ KOEO T-80 กันหมดแล้ว หากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ PD Engineering and Supply 2018 จำกัด หรือโทรติดต่อเข้ามาตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยครับ และก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหรือเพจของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก PD Engineering สวัสดีครับ